กอนแอน
เกส
แฟมิลี่
Family
กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Korn and Grace Family ตอนนี้วันนี้เราจะมาซื้อขนมกันนะครับเพื่อนๆเรามาเลือกกันเลย
ว้าว อะไรนี่ครับ
มีปลาฉลามแล้วก็
อ๋อ
มีเป็นแจ
ยืดได้ด้วยเหรอเฮียเกส
ค่ะ
โอ้มิสเตอร์เกสยืดได้ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นสีอะไร สีฟ้า
สีฟ้านะครับ
โอ
เดี๋ยว้เรามาเลือกดูกันเลย
ไหนเยอะแยะมากเลยมามาดูด้วยหน่อยสิครับโอ้
มีแบบคีบด้วย
อ๋อมีเป็นที่คีบด้วย แล้วอันนี้อะไรนี่ อุ้ยอันนี้น่ารัก
เฮ้ย
อ๋อ
มันต้องเป็นแบบเหมือน
อันนี้เป็นรถแข่งใช่ครับวุนวุน
ให้เหมือน แค่
อ๋อ ขนมกักตัวช่วงออนไลน์นะคะวันนี้พา
ตึ้นเลย เดี๋ยว
มิสเตอร์เกรทมาเลือกขนมกักตัว
เอาสองอันเลย
เอาสองอันเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ทานเสร็จแล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนค่ะ
โอ้มีอันนี้ด้วยเฮียเกรท อันนี้เป็นอะไรเยลลี่ อ๋อกินเสร็จแล้วก็เอากล่องทำประโยชน์ได้นะคะ อุ๊ยทางนู้นมีด้วยมีอะไรด้วยครับ โอ้อันนี้เป็นอะไร ลูกบอลยักษ์ โอ้เป็นรูปรถเทอร์โบแล้วก็โดราเอมอน เฮียเกรทเลือกได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
เอาอะไรครับให้สองชิ้นหรอครับ
เอาสองนี้ครับ
เอาปลาฉลามกับอะไรครับ
หมัดนะคะ
หมัดนะครับทานเสร็จแล้วต้องทำยังไงครับ
จะอย่า แปรงฟันนะครับ
โอเคครับ บ๊ายบายแบบนี้ก็เป็นเยลลี่ต่างๆนะคะ เนาะเยลลี่ที่เฮียเกรทชอบกินเยลลี่พิซซ่า อ๋อมาม่าของชอบเด็กๆครับ มีมาม่าหลายสายพันธุ์มากเลย
ป๊าป้ามาม่าเกาหลี
เฮียกรน้องเกรทชอบอันไหนครับ โหหมาม่าชอบอันนี้ มาชอบสีชมพู
น่าจะของขนมนะครับ ว้าว
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะแล้วก็อะไรนะเฮีย
ลานดิ
อันนี้อะไรครับ อันนี้คืออะไรนะ
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่ โอ้มีแต่ของเด็กๆชอบทั้งนั้นเลย
ไปจ่ายตังค์กันเลยนะครับ ได้กินแล้ว
มีแรงเรียนออนไลน์ไหมครับ
มีแล้วครับ
โอเคแล้วกินเสร็จแล้วต้องทำยังไงครับ
แปรงฟันกันนะครับ
โอเคค ครับ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องแกขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ